ตักดูนะครับ ดูสิ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำ อาหารให้ปลากัดนะครับ ก็คือลูกน้ำ วิธีการทำให้ ลูกน้ำนะครับ มาวางไข่เพื่อที่เราจะได้เอาลูกน้ำนั้นมาเป็น อาหารให้ปลานะครับ ที่ต้องเตรียมก็คือกระบะนะครับกระบะใส่น้ำ ที่เราน้ำหมักนะครับ ส่วนผสมก็จะมีลำนะครับแล้วก็กากน้ำตาลอามิอามินะครับ ผมจะผสมต่อหนึ่งกระบะก็คือประมาณ เอานะครับเนี่ย ลำประมาณนี้นะครับประมาณกำมือหนึ่งนะครับเนี่ยขยี้ขยี้ คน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  กะเอานะครับกะเอาไม่มีสูตรตายตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ อามิอามิลงไปก็กะเอาเหมือนกันนะครับ ประมาณ1ช้อนนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ ขยำขยำขยำนะครับ เขย่าคนๆให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน นี่นะครับน้ำก็จะเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ขยำให้ลำมันเข้ากันนะครับ หลังจากที่เข้ากันแล้วนะครับเราก็นำมาเท ผ่านกรองนะครับ เรากากออกนะครับโอ้ย คว่ำแล้วไม่เป็นไรอ่ะ เราก็ต้องนำมาเทผ่านกรองนี้นะครับ เอากากออกนะครับเนี่ย เราเอาแต่น้ำนะ หลังจากนั้นเราก็ เติมน้ำให้เต็มก่อนนะเติมน้ำให้เต็มก่อนตอนนี้น้ำยังน้อยอยู่ เราก็นำน้ำมาเติม ให้เต็มนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำที่หมักใบหูกวางนะครับ เติมให้เต็ม นะครับ ไม่ต้องเต็มมากก็ได้นะครับเอาพอดีพอดีเนี่ย ผมก็จะทำไว้สองกระบะนะ ทำไว้สองกระบะนี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูกระบะเดียวพอนะครับ พอหลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็นำฝามาปิดไว้นะครับ โดยแง้มๆไว้นิดนึงนะครับ แง้มไว้นิดนึงฝาปิดไว้นะครับ แล้วรอประมาณ 5-7 วันนะครับ เราก็มาเปิดดู เราก็จะได้ลูกน้ำเพียบเลยนะครับ มาครับ วันนี้เราจะมาดู ผลลัพธ์ที่เราได้คืออะไร โอ้ ไม่ตายสิมันเยอะมากเลย มันคือลูกน้ำนะครับโอ้โหเยอะมาก นี่นะครับ ลูกน้ำเยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นี่ผ่านไปเพียง5วันนะครับ เยอะมากนะครับ ตามมุมตามอะไรโอ้โห เห็นไหมครับ มันชัดไหมเดี๋ยวซูมกล้องก่อน เนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาตักกัน ตักไงดีเนี่ย เราก็ลอง ดูนะครับ ปึ๊บดูสิ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเอามาให้ปลา เนี่ยดูสิ มันเยอะจริงๆนะครับ โอ้ เยอะมากๆ มันก็จะมีหลอดสลิงนี้นะฮะเอาไว้ดูด นี่นะครับ เท่านี้เราก็จะได้อาหารปลาแล้ว ที่มีแคลเซียมมากมาย นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย